ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพจเกษตรเพื่อชีวิตกับคุณครูไพโรจน์นะครับ พาทุกท่านมาดู การตัดใบข้าวนะครับ หลังจากที่เราเตรียม เตรียม เตรียมตัวให้ข้าวนะครับ หลังจากที่คลิปที่คลิปคลิปก่อนผมถ่าย ให้ดูว่าเราเตรียมตัวยังไงนะครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพูด ภาษาอีสานก็ได้นะครับ เออว่าภาษาอีสานมันภาษาลาวมันสิได้ บอกฟังง่ายนะครับ ภาษาลาวเฮา ครับวันนี้นะครับ พามาเบิ่งแป้ง ที่ผมเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ว่าสิตัด นะครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ยไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ฝนตกมากก็มาหว่านปุ๋ยไว้ เพื่อว่าให้ต้นเขากับหญ้ามันแซงกันขึ้นมานะครับ แล้วก็ใบ ใบเขา กำลัง เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ ในความคิดผมนะครับ คือการหว่านปุ๋ยนี่คือให้ให้หากหากของเขานี่ หาที่จับได้ดีนะครับ มันมีปุ๋ยมีอันนี้นี่ มันหากหาอาหารได้นะครับ แล้วก็เวลาเขาตัดแล้วนี่มันสิเจริญเติบโตนะครับ มันสิเจริญเติบโตได้ดี คิดว่า หลังจากที่เคยทดสอบมานะครับ ถ้าบ่หว่านนี่มันก็บ่ค่อยขึ้นเร็วปานใด ถ้าบ่หว่านปุ๋ยก่อนนะครับ เราเป็นหยังยังตัดตอนช่วงมันบ่ค่อยมีน้ำนี่สินะครับฝนบ่มา ก็เพราะว่ามันมันตัดง่ายกวาดง่ายเก็บง่ายนะครับ ก็รอให้มันขึ้นมาก่อนก็คิดว่า น่าสิมีฝนนะครับ เพราะว่าหน้านี่ฝนตกมากอะพอน้ำมีหงอยู่ ก็เลยตัดก่อนนะครับ เทคนิคการตัดนะครับ มาเบิ่งเทคนิคการตัด เครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าเฮานี่สำคัญคือกันครับ นอกจากว่าเฮาปรับแต่ง สายหอยนี่ให้มันพอดีกับตัวเฮาแล้วนะครับ เรื่อง ไอ้คันเร่งเรื่อง เครื่องก็ต้องดีแห้งดีนะครับ ใบตัดผมเลือกใส่ใบ คอปเตอร์นะครับ เป็นแบบคอปเตอร์เนี่ย นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเรียกผมเอิ่นใบคอปเตอร์แต่ หลายๆท่านจักสิเอิ่นว่าจะได้ก็บ่ฮู้นะครับ บ่ได้เอาใบกลมคือเฮาตัดหญ้าให้งัวให้ควายครับ แบบนั้นเคยเอามาตัดแล้วปีแรกๆผมยังบ่ทันฮู้ครับ ยังบ่ทันได้ศึกษาปานใด ก็ พอแต่ตัดไปแล้วมัน มันขึ้นยากครับคือคล้ายๆกับว่าหม้องที่แผลตัดนี่มันมันสิแตก เพราะว่าใบใบกลมเนี่ยมันตัดแบบมันบ่ถึงสิรับคมปานใดแต่ว่าตัดตัดไปมัน มัน มันบ่คือมันกระจายบ่คือตัวนี้ครับใบนี้ก็สิกระจายดีกว่าสมมุติว่าเฮากวาดได้บ่เบิดจังซี่มันก็ยังสิกระจายดีกว่ามันบ่ถม ต้นข้าวนะครับมันบ่ถมต้นข้าว ที่ มันบ่ถมต้นเขาที่ที่ว่าเฮาตัดแล้วคันมันใบหนามันถมไว้มันมันสิบ่ขึ้นนะครับมันสิเฮ็ดให้มันเน่า นะครับ ถ้าตัดแล้วครับกวาดออกเดี๋ยวจักหน่อยสิมีคนมากวาดออกเพิ่นกวาดไปให้งัวให้ควายแล้วครับ กวาดไปให้ สัตว์เลี้ยงได้กินนะครับ บางนี้ก็มีหญ้าหนาแน่นะครับงานนี้ แต่งานอื่นๆเนี่ยบ่ค่อยมีหญ้าครับ มีอีกงานงานหนึ่งนี่คือ งานนี้นี่คือหญ้าพร้อมแล้วนะครับคือ ดอก ดอก ดอกไอ้ต้นห้างก้าเนี่ยหมู่ผมเอิ้นต้นห้างก้าครับต้นที่มันเป็นพืชตระกูลกกเนี่ยวัชพืช ที่มันแทรกต้นเขาอยู่เนี่ยมัน ออกดอกมันออกแล้ว พอได้ออกดอกแล้วต้นไม้ขึ้นมามันสิบ่มีเพราะเราตัดไปแล้วมันสิเบิด มันมันมันสิมันสิบ่มีขึ้นมาอีกฮะ มันก็สิมีขึ้นมาแต่เขาเฮานะครับนี่คือความสูงที่ที่ตัด นะครับจงไว้ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนนะครับ ส่วน ส่วนต้นเขามองได้ที่มันสูงเขาก็ ตัดตามต้นเขาครับเนี่ยทั้งยางมองนี้เนี่ยคือต้นมันสูง เขาก็ตัดให้มันประมาณนี้ ตัวมองได้ที่ต้นมันต่ำก็ตัดต่ำลงมาครับ นะ มันตัด ลองเบิ่งว่า ต้องพยายามตัดก่อนเขาที่มันสิก้มครับ ถ้าต้นมันเจริญเติบโตสมบูรณ์จริงๆนี่ มันก้ม ก็อย่าไปตัด ถึงถึงถึงขอมันนะครับ อ่าก็สิตัดประมาณ ประมาณนี้ครับ ประมาณ ถึงเฮากะบ่ได้ก็เอา ขันต่ำนี่คือให้ตัดประมาณนี้ครับ จังจังมันสิได้ เอ่อเจริญเติบโตขึ้นมานะครับต้นเขามันสิขึ้นมาอีกได้เฮ็ดให้เฮา ได้ผลผลิตที่ดีเป็นหยังจังตัดนะครับเพราะ เอ่อต้น หญ้าที่มันขึ้นแทรกมาถึงมันสิตายไปแต่ว่า มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ ต้นต้นหญ้า มันก็กิน ปุ๋ยที่เฮาหว่านให้เขา ถ้ากักน้ำได้ตัดได้กักน้ำได้ก็สิ บ่มีปัญหาครับมีแต่เขาขึ้นมาเฮาก็กักน้ำแล้วก็ เขาก็สิได้แตกกอดีนะครับเป็นการแต่งตัดแต่งกิ่งตัดแต่งใบให้เขานำนะครับ มื้อนี้ก็ตัดประมาณสองไร่ครับนี่ ให้เพิ่นมากวาดเอาไปให้งัวให้ควายนะครับค่ำเลย ตัดเสร็จแล้วก็จะแต่ง แต่งขอบ ขอบคันนาแบบนี้ครับ แต่งขอบคันนาให้มันสะอาดสะอ้านนะครับหนู กับศัตรูพืชสิบ่ได้ ศัตรูพืชอื่นๆสิบ่ได้มาหาหมองส้นนะนะครับ ก็พอได้อยู่แป้งนี้ตัดสองรอบแล่น ตัดวิธีตัดนะครับแต่อยากตัดเอาแบบว่าตัดให้มันกระจายเนี่ยต้องตัดวน วนขวาครับ นะครับวนวนขวาแบบนี้นะครับ วนไปทางขวา นะครับถ้าตัดสิเอา เอาใบเขาให้งัวให้ควายแบบว่ากวาดง่ายๆแบบ แบบ ให้มันตอมกันก็คือตัดไปกลับ นะครับแต่ว่า ตัวนี้มันเป็นใบยาวผมก็บ่ตัดใบไปกลับเพราะว่า มันสิมีมันสิมันเสียเวลามันแต่งหม่องที่มันกบกันมันมันสิบ่เสมอกันนะครับผมบ่อยากไปอันนี้ ตัวนี้ก็ตัดให้มันเสมอกันไปเลยตัดไปแล้วกวาดอันนี้ออกแล้วมันก็สิแนมเสมอกันเรียบนะครับ นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเกษตรเพื่อชีวิตกับคุณครูไพโรจน์นะครับเด้อ นะครับพอที่ฝากติดตามกดติดตามให้เนี่ย นะครับมีเรื่องมีเล่าวเกี่ยวกับเกษตร อื่นๆก็สิได้มานำเสนอให้พี่น้องได้ เบิ่งกันอีกนะครับ คลิปนี้ก็ยังเป็น ตัดใบเขาอยู่นะครับคลิปหน้าก็จะเป็น สิไปเบิ่งปลามันนะครับเพราะผมมียาดีมาฉีด ปลามันนะครับเดี๋ยวสิ นำเสนอให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ช่วงมันลงหัวนะครับ ตัวนี้ก็หลังจากที่ ใบจริงขึ้นมาแล้วนะได้ว่านปุ๋ยแล้วก็อาจสิได้ฉีดนะครับฮิวมิกฟลูเวตนะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ